ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งขนมจีนลวก ตำเผ็ดๆเบิ่งก่อนนะ อืมน้ำลายแตก ส้มตำเผ็ดๆจ้ะ เส้นขนมจีน <coughs> ที่เด็ดของเขานี่ หูหมูทอด อืมกรอบๆหูหมูทอดกรอบด้วยจ้ะเนี่ย อืมกรอบซะนั้นมันไหว อืมแซ่บ ใส่มือหนุ่มรด อืม กรอบดีขนาด ผักกาดกรอบ อืม มีแต่แนวกรอบๆ กรอบดีดิ ใส่กัน หัวใส่หัวใส่ผักกาดกรอบด้วยเนี่ย คันนี้กินสิพี่น้อง มีแห้ง อากาศหนาวๆครึ้มฟ้าครึ้มฝน สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม อืม กรอบสนั่นมันไป เอาไปต้มต้มแล้วก็ซอยเนาะจ้ะ เอาตากให้มันแห้งแล้วจะค่อยไปทอดคือแคบหมูล่ะ กรอบดี ถ้าเอาไปต้มก่อนเอาไป นั่นบ่แห้งมันเหนียว ต้มต้มแล้วไปตากแดดหรือเข้าเตาอบก็ได้ยังค่อยไปทอดค่ะมันจะกรอบ เมนูที่กินไม่เบื่อตำบักหุ่ง สมัยแต่กี้มาอยู่เยอรมันใหม่ๆบักหุ่งแพงแพง ตำผสมแครอทเอา บักหุ่งแพง ทุกมื้อนี้ ร้านอินเดียมาขายบ่อึดบักหุ่งกิน บักหุ่งบักพริกบักเขือมะระมือ บักแข้ง นำเขามาขาย ขายเป็นกิโลเลือกเลยต่างหาก เผ็ด ไปเลยจ้ะพี่น้อง เผ็ด เบิดพอดี อืม แซ่บ ไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะบ๊ายบาย